ลืมแต่โรงพยาบาลไทยคุณหมอ
อันนี้ล่มไส้แล้วพี่น้องเด้อ
ปอ ขอบคุณไปที่บริษัทของปักไก่ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย น้ำมันยางตราตะแผงน้อยสบู่บัวที่ฟันบัวสวรรค์ซื้อเป็นยาสีฟันจากแผงซอย ขอบคุณปักไก่จำรักกันทุกวันนะช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานำหมอลำดีหมอลำดัง มาฝากให้กับคุณท่านฟังทุกวันนะครับกับทำนองขอนแก่นสารคาม สาวสมัยใหม่นะครับ ขอนแก่นนะครับ อุบล
เป็นวันที่น้องสัน ทั้งคู่ทั้งไทยพูดคำสุดท้ายไว้เหงาบักทัน ถึงอายสิแปรผันน้องก็ยัง ฮักอาย คือเก่า
เฮ็ดเตียงพี่น้องเฮ็ดเตียงอยู่วัด <laughs> เฮ็ดเตียงต้อนรับบุญกฐิน เตียงละพันห้าเด้อเนี่ยเพิ่นว่าเนี่ย เอาเงินเขาวัด งามเลยครับ ให้บ้านมาร่วมมือกันเฮ็ด เป็นไม้กฐินเทพา ชาวบ้านเพิ่นมาร่วมมือกันเฮ็ดช่วยกัน วันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งบุญกฐิน บ้านลุงไล่นี่ละ นี่เตียงละพันห้าเนี่ย ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ สนับสนุนมาเด้อ ทั้งหมดมีอยู่นี่หกเตียง หกหรือเจ็ด กว้างน่าจะเม็ดเศร้า กว้างเท่าไหร่เนี่ยพอ เม็ดเศร้าบ่ ยาวสองเมตรบ่ กว้างเม็ดเศร้าย่ำยาวสองเมตรเพิ่นว่า งามเลย อันนั้นเขียงเอากันเขียงเขียง เขียงใส่อัน ต้น ต้นสอยดาว คนที่มีสอยดาวย่ามมือบุญนะ คือสุปีหั่นละ เขียงไม้บักขามครับนั่น ไม้บักขามย่างดี ไม้กระถินเทผ้าก็ไม้บักตอง ไม้กระท้อน ทั้งคุณมันก็จักสารซุ้มไก่ทั้งคุณ คาดว่า น่าจะเป็นซุ้มไก่ โอ้บงเขียงก็หลายครับ โอ้ไม่บักขามยางคักเลยพี่น้อง เอาไว้ทลาบสิ้นนะนี่ เอาไว้ทลาบสิ้น เพิ่นเอาไว้เส้น ต้นสอยดาวพี่น้อง ถามกับพี่หน่วยไงครับ โอ้
โอ้ยกินข้าวกันเลย แล้ว ไปกินข้าวกัน ข้าวเสีย
แต่ว่าโต๊ะนี้บ่บ่แม่นโต๊ะสอยดาวเนาะพ่อใหญ่
ฮะ
บ่แม่นโต๊ะสอยดาวดอกเนาะ
บ่ แล้วแต่เพิ่นสิมาบูชานะ เขาเจ้าตั้งอยู่นะ
โต๊ะความจอยความจาน
เออ
ยามเราล้างจานแล้วเราก็สอดตามช่องมัน
เออ
ไหนนะโทรศัพท์ คือบอกมา ไม่พอ
เดี๋ยว ยายเราเมียก็ได้เดี๋ยวไม่เบิ่งดอก
โทรศัพท์สองร้อยหนนะ ตาไปเบิ่งจากขวางเด้อก็สิเอาลง YouTube
บ่อยู่ในโทรศัพท์บ่
ก็สิเอาลง YouTube ไอ้พี่ลาย Channel นะ
ปาดลองเบิ่งดู
นี่พ่อใหญ่ไหมเด้อนี่ คนวัดคนว่าเด้อพ่อใหญ่ไหมนี่ เขาคือพ่อใหญ่ไหม
อาศัยเบิ่งโทรศัพท์เขาแล้ว
หายากเลยพี่น้องทุกคน ส่วนมากก็อยากไป ทางอื่นหมดละ ผู้เฒ่าเขาวัดเขาว่าหายากแล้ว ช่วงนี้มันช่วงกฐินลมไม่ไหวแล้ว ล่มให้เขาล่มได้ล่มแบบนี้
ไปไปไปกินข้าวไปกินข้าว ข้าวดีปะ ไปชะลาไปกินข้าวก็ไปถามยายจ้อยเป็นไงตัว ไปโทรศัพท์มันสิขายสองร้อยอันเดียวกัน ว่ารวดแล้ว มันว่าเฮ้ยขาย ห้าร้อยบุญโบว แต่ว่ามันนั่น อันนั้นเดียว ยี่ห้อดีอยู่
ว่ามีเงินแล้วตอนนี้ก็ต้นไปก่อนแล้ว
มาเก้งเอาไปอันนึง ว่าเดี๋ยวไปขายให้